สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับแก้วใจพาแซบจ้ามื้อนี้แก้วสิพาสุผู้สุคนมากินนี่เลยจ้ามื้อนี้อยากกินแนวส้มๆพี่น้องมื้อนี้พามากินบักม่วงจ้ามะม่วงบักอันบักม่วงกับน้ำปลาแดกจ้ะพี่น้องแจ่วปลาแดกจังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แก้วนำเด้อจ้าจังใดก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งลิงติ๊งลิงให้แก้วพร้อมจ้ามาจ้าอย่าเว้าหลายอย่าห่างลุยกันเลยจ้าแซ่บอีกคือเก่าจ้าพี่น้องมาน้ำลายแตกจ้ามื้อนี้ฮ้อนๆอากาศฮ้อนๆอยากกินอยากกินบักส้มพี่น้องอยู่ตลาดอีกคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยมากำลังนั่งลุ้นฝนอยู่ว่ามันสิตกหรือบ่ตกนะอ้ายกินนำแก้วเด้อจ้า
มาเลยจ้า
คือคือเลยจ้ะบอกว่าสิอั่นถ่ายให้กินนำเพิ่นก็บ่ให้ถ่ายยามนั้นทำเป็นปากดีแซ่บจ้ะบ่ส้มคักจ้ะพี่น้องกำลังกำลังพอดีกินจ้ะน้ำพริกเราเยิ้มๆฉ่ำๆจ้ะแซ่บๆ
ตอนใหญ่ๆมันจะเต็มคำ
อืมอากาศร้อนๆร้อนๆอ้าวๆกินมะม่วงคักพี่น้องอืมกอกน้ำบักกอกน้ำน้อยนั่งท่าเบิ่งมันสิตกรึบ่ตกเป็นตาได้ลงรึบ่ได้ลงจั่งซี้แหมพี่น้องก็เลยพอดีเออเวลาว่างจะมาอัดคลิปม่วงนี่บักม่วงสามหน่วยพี่น้องซื้อมาสองโลจ้ะสองโลได้ห้าหกหน่วยอืมแซ่บอืมแซ่บคัก ฟ้าก็แหลไปแหลมาอยู่พี่น้อง เป็นจั่งใดแหน่จ้าพี่น้อง สบายดีกันสุผู้สุคนอยู่บ่ มากินมะม่วงแก้วแซ่บๆ มึงเหี่ยแก้วพี่น้อง ไหลสดสดอยู่เหี่ยก็ได้ สบาย
กรอบ
จะน่าแซ่บจังพี่น้อง มะม่วงก็แซ่บบักกอกน้ำก็แซ่บ ตุ้ยเอาจ้ะ ตุ้ยเอาน้ำจิ้ม เข้ากันคักแซ่บคัก กินหอมแดงหลายๆกันต้านโควิด เพิ่นว่า กินหอมแดงหลายๆต้านโควิดเพิ่นว่าจ้ะ อ่ะ อ้ำแก้วจ้ะพี่น้อง เย็นไปบ่ได้ มันเย็นไปบ่ได้ มันอั่น มันสิโยดจ้ะพี่น้อง มามามากินน้ำแก้ว เอาหยิบผู้ละตอนผู้ละตอนพี่น้อง อืมแซ่บคัก มันโดนกินเที่ยงแซ่บคักจ้ะ ช่วง อันหั่นก็มีอันสับก็มีจ้ะ เอาบ่ ตำเต็มปากเต็มคำสับ น้องของเฮียก็บ่ เหี่ยแตกเหี่ยแตนนะ <laughs> สุดยอด
มันกรอบ
มันกรอบเนาะ ส้มมันก็บ่ส้มแรงเนาะ เว้าก็เว้าค่อยค่อยเด้อพี่น้อง ย้านเสียงเข้ากล้อง <laughs> อิ่มแล้วบ่อ้าย ไปแล้วจ้ะ เมียแซวดู๋หลายไปแล้ว <coughs> อะไรเนี่ย เนื้อนี่สิสุกแล้วจ้ะพี่น้อง หน่วยนี้กับหน่วยนี้ยัง หน่วยนี้กับหน่วยนี้ยังส้ม หน่วยนี้มันแล้วสิหวานแล้ว มัน ออกไปทางใกล้สิสุกแล้ว ฟ้าฮ้อง <laughs> แก้วคือสิบ่ได้ลงแล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้ฟ้าฮ้องฮึมๆมาแล้วจ้ะอัดคลิปแล้วนี่ก็สิขนของขึ้นรถแล้วพี่น้องเอ้ยมึงข่าวอ่ำนำแก้วบ่จ้ะเอาอ่ำจะค่ำซะอ่ำนำกัน กินผู้เดียวมันสิบาปนะจ๊ะแซ่บโอ๊ยเอาเบิดหน่วยเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> บึ้มเดียวเห็นผลนะจ้ะพี่น้องพ่อแม่พ่อค้าแม่ค้าแตกบึ้ม ผมอยากอีหลีจ้ะพี่น้อง มันสมอยากคักแน่ หอมไม่หยดเลย แซ่บจ้ะพี่น้อง สะใจคัก แซ่บคักจ้ะ มาแล้วจ้ะพี่น้อง เหลือแต่ใน เหลือสองในจ้ะ แซ่บ ในนี่คือสิบ่แหนหรอกจ้ะ เอาไว้ถ้าไปแทะ เอาไปไว้ถ้าไปแทะหลังไมค์นะจ๊ะเนาะ <laughs> ไว้ถ้าไปแทะที่หลัง จ้า มื้อนี้แก้วก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเท่านี้แล้วเด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่พบกันใหม่ในคลิปหน้าวิดีโอหน้าเด้อจ้า มื้อนี้ก็เบิดแล้วจ้ะ เดี๋ยวเหลือเปียง เปียงห้องแก้วนี่แหละจ้ะพี่น้อง จ้า มื้อนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปเท่านี้แหละจ้ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย